โอเคครับทุกคนและตอนนี้เกม Toilet ก็อัปเดตไปแล้วนั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่าเราเพิ่งได้มาอัดคลิปนะครับ เพราะว่าผมนะครับป่วยนั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ถามว่าหายดียังก็ยังไม่ได้หายดีนะ ก็ยังป่วยอยู่นั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่ามันดีขึ้นแล้วนั่นเองนะ และคลิปในวันนี้นะครับทุกคนผมนะครับก็จะเอาตัวแดงทั้งสี่ตัวนะครับทุกคนไปลง Toilet เอช คิว นะครับทุกคนในโหมด Hard นั่นเองนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะครับเกม Toilet Tower Defense เนาะมันก็ปรับทุกอย่างนะครับทุกคนให้ยากมากขึ้นนั่นเองนะ เพราะว่าตอนนี้นะในโหมด Hard ใช่ไหมครับมันก็ยากแล้วนั่นเองเนาะแต่ว่าผมอยากไปเล่น Nightmare อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยคราวหลังแล้วกันเนาะคราวนี้นะครับทุกคนเราก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ Titan Cinema Man อัปเกรด Titan Cameraman แล้วก็อัปเกรด Titan Speakerman แล้วก็นี่เลย Garlic Cameraman นั่นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เหลือช่องห้าใช่ไหมผมก็จะทำการใช้ตัวฟาร์มเงินนั่นเองนะ แต่ว่าในตัวแดงนะครับ ผมจะวางอย่างละตัวเท่านั้นนะ จะไม่มีการเพิ่มนะครับทุกคนสมมุตินะครับ ผมวางตัวอ่า Titan Cinema Man ปุ๊บผมก็จะวางตัวหนึ่งนะครับ ทุกคนจะไม่มีวางตัวที่สองนะ ก็แบบนี้เลยนะครับ ทุกตัวนะครับจะวางสี่อ่าอย่างละตัวเนาะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ทั้งหมดสี่ตัวก็จะวางสี่ตัวนะครับ ในแมปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ทุกคนว่าผมจะไหวหรือเปล่าป๋าไปดูพร้อมกันเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว ขอหนึ่งร้อยไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยได้หรือเปล่า อยากหนึ่งแสน sub แล้วว่ากดติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ติ๊งตองติ๊งตอง ไปรับชมคลิปไปเลย เฮ้ย อยากเล่น map Blox Fruits จังเลย แต่ไม่มีตัวโหดทำยังไงดีนะ โอ้ แบบนี้ต้องไปซื้อที่ร้าน Nookershop ร้านบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันใน map Blox Fruits All Star Anime Adventure และยังมีบริการขายกล่องสุ่มอีกด้วย ทั้งสาม map เลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Anime Adventure และยังมีบริการเติม Robux สุดคุ้มด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะ อย่าลืมไปใช้บริการ Nookershop ได้เลยนะครับโอเคครับทุกคน และตอนนี้ผมมาในเกมแล้วนะ นี่เลยด่านที่ผมเลือกก็จะเป็นโหมด Hard เลยนะ เลือกเลยครับทุกคน แล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะวางตัวฟาร์มเงินก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอทำการกด auto skip เลยนะ ตัวฟาร์มเงินนะครับ ผมก็จะวางด้านหน้าเลยนะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ เพราะว่านะครับทุกคนไม่รู้ wave ที่เท่าไหร่นะ มันจะมีตัวระเบิดมานั่นเองนะ ถ้าเราวางเอาไว้ประมาณด้านหลังอ่ะ มันอาจจะมาระเบิดตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับทุกคน อ่าตัวละครของเรานะครับ ทุกคนประมาณนี้นะครับ ทุกคน มาขอทำการวางให้ครบก่อนเนาะสี่ตัวนี้วางตรงนี้แล้วก็ประมาณตรงนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อย โอเคครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะวางตัวแดงนะครับ ทุกคนรอเงินก่อนนะ วางตัวนี้เนาะ ส่วน monster ตัวไหนหลุดไปเราก็ปล่อยไปเลยนะครับทุกคน นี่เราก็มาวางตัวนี้ได้แล้วนะครับทุกคน ป๋า พอได้วางแล้วนะครับทุกคนผมก็จะอัพให้ประมาณเลเวลสามแล้วกันเนาะ ใช่ เพราะว่าเลเวลสามเหมือนมัน ลดการโจมตีด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ใช่ เพราะว่า monster พวกนี้ที่มาก่อนหน้านี้เข้าไปมันก็ไม่น่าตายนะครับ รอเลย รออัพ รออัพ โอเคทุกคน และตอนนี้นะครับ ผมก็สามารถอัพได้แล้วเนาะ ผมก็จะอัพเลยนะครับทุกคน อ่า ขั้นต่อไปจริงด้วยนะครับทุกคน ลด อ่า cooldown ในการโจมตีนั่นเองนะ โอเค อัพ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับทุกคน รออัพเลย รออัพเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็อัพได้แล้วเนาะ ผมก็จะทำการอัพเลยนะครับทุกคน นี่มันก็ตีเร็วมากเลยนะครับ พออัพแล้วเนาะ เลเวลสามนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับทุกคน ผมก็จะทำการอัพตัวฟาร์มเงินก่อนนั่นเองนะ เพราะว่าอัพขั้นต่อไปมันใช้เงิน หกพัน เลยเนาะ มันค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับทุกคน นี่ขออัพตัวฟาร์มเงินก่อน ไป อัพทุก อ่า ตัวฟาร์มเงินให้ทุกตัวไปเลเวลสองนั่นเองนะ รอก่อนนะครับ รออัปเกรดก่อน โอเค เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ตัวฟาร์มเงินผมนะครับ เป็นเลเวลสองทั้งหมดแล้วเนาะ แล้วตอนนี้นะครับทุกคน ตัวนี้ อ่า แน่นอนอยู่แล้วว่าตัวเดียวอาจจะไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวผมขอทำการวางนี่เลยนะครับทุกคน Titan Speakerman นะครับทุกคน ประมาณตรงนี้แหละเนาะ ใช่ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอ เดี๋ยวผมว่าผมจะอัพอันนี้ไปเลเวลสามทั้งหมดก่อนดีกว่าเนาะ ถึงจะวาง Titan Speakerman นะครับ และตอนนี้นะผมดูสถานการณ์แล้วเนาะ น่าจะผ่านชิลเลยนะครับทุกคนตอนนี้นะ นี่ อัพไปเลย อัพไปเลย อ่า เร็วๆเร็วจะได้อัพต่อ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ตอนนี้นะครับ สะ สี่ตัวนี้นะครับ ตัวฟาร์มเนาะก็เป็นเลเวลสามทั้งหมดแล้วนั่นเองนะครับทุกคน อ่า เราก็มาลองวางตัว Titan Speakerman เลยนะครับ อัปเกรด Titan Speakerman เนาะ ผมก็จะวางประมาณตรงนี้เลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็รออัพนั่นเองนะครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็อัพได้แล้ว นี่ อัพเลยนะครับ เห็นปะตัวระเบิดมาใช่ไหมตะกี้ เห็นปะมันจะระเบิด อ่า ตัวฟาร์มเงินก่อนนั่นเองนะครับทุกคน นี่ แล้วต่อไปผมก็จะอัพตัวนี้นะครับ เพราะว่าอัพอันนี้น่าจะเป็น ตี เอ โอ อี ได้แล้วนั่นเองนะ ป๋า นี่เตตี เอ โอ อี แล้วครับทุกคน ก็สบายเลยนะครับทุกคน เรียบร้อย แล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะอัพตัวฟาร์มเงินเลยนะครับทุกคน นี่ อัพอาตัวฟาร์มเงินทุกตัวเป็นเลเวลสี่เลยนะ รอก่อน รอก่อนทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะไหวสบายนะครับทุกคน ไหวชิลนั่นแหละ ไหวสบาย งงนะคำพูด โอเค โอเคทุกคน และตอนนี้นะครับ ตัวฟาร์มเงินของผมเป็นเลเวลสี่ทั้งหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะอัพเป็น อ่า อัพ Titan Speakerman นะครับ อัปเกรด Titan Speakerman ให้เป็นเลเวลสี่เลยนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมาอัพนี้เลย ให้เป็นขั้นสุดท้ายเลยเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รออัพนี้ก่อน อัปเกรด Titan Speakerman ก่อนเนาะ โอเคทุกคนผมอัปเกรดได้แล้ว ผมก็จะอัปเกรดเลยนั่นเองนะ นี่ พอไอตัวเล็กๆมาเนี่ย มันก็ตายเห็นปะ มันไม่น่าผ่านไปได้นะครับทุกคน เพราะว่ามันโดนวง เอ โอ อี โอเคทุกคน และตอนนี้นะครับ ผมสามารถอัพ Garlic Cameraman ให้ตันได้แล้วเนาะ ผมก็จะทำการอัพเลยนั่นเองนะ แล้วดูมันตีดิทุกคน ตีโคตรเร็ว ปะโถ เร็วมาก โอเคครับทุกคน ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการอัพตัวฟาร์มเงิน สี่ ตัวนะครับ ให้เป็นเลเวลห้าเลยนั่นเองนะครับทุกคน ป๋า อัพเลย อุ้ย โดนระเบิดก่อน นี่ ดีนะ อัพทันทุกคน โอเคครับทุกคน และตอนนี้ผมอัพตัวฟาร์มเงินนะครับทุกคน ให้เป็นเลเวลห้า สามตัวแล้วเนาะ เหลือตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็สบายเลยนะครับทุกคน เห็นปะ พออัพ Garlic Cameraman ตันปุ๊บ สบายเลยนะครับทุกคน แล้วต่อไปผมก็จะอัพไททัน อ่า อัพเกรด Titan Speakerman ให้ตันอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคน อ่า ตอนนี้นะครับ ทุกตัวนะครับ เป็นเลเวลห้าหมดแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ก็มารออัพอัพเกรด Titan Speakerman ให้ตันเลยนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็สามารถอัพให้ตันได้แล้วเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเลยนะครับทุกคน เตรียมอัปเกรดเลย เตรียมอัปเกรด เอ้า โดน stun อะไรวะเนี่ย ป๋า ตอนนี้อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สบายแล้วตอนนี้ทุกคน แล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะวางเป็นนี่เลย อัปเกรด Titan Cameraman นะครับทุกคน วางประมาณตรงนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็อัพให้ตันเลยนะ อัพให้ตันไปเลย รอก่อนนะครับ และตอนนี้นะครับ อัปเกรด Titan Cameraman ของผมก็เป็นเลเวลสี่แล้วนั่นเองนะครับทุกคน นี่ ขั้นต่อไปก็น่าจะสบายแล้วนั่นเองนะ เราก็มารออัพขั้นต่อไปเลย โอเคครับทุกคน และตอนนี้ผมก็อัพ อ่า จำนวน แปดพัน ได้แล้วเนาะ ผมก็จะทำการอัปเกรดเลยนั่นเองนะครับทุกคน นี่ ก็จะสบายนะครับทุกคน โดนไฟ burn ด้วยนั่นเองนะ อ้าว ยังไม่โดนไฟ burn เลย โดน stun ก่อน ปะโท โอเค ก็จะสบายแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนาะ นี่ ถ้าอัพ อ่า ขั้นสุดท้าย น่าจะตีถึงประมาณตรงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันตีถึงหรือเปล่า น่าจะตีไม่ถึงนะตอนนี้นะ ใช่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคน ก็จะตันแล้วนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะขายตัวตัวนี้นะครับ มาด้านหน้านิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ โอเคทุกคน อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ รอก่อน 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 แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราขอวางอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะครับผมก็จะวางเป็นประมาณตรงไหนดีนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูมุมก่อนนะ น่าจะประมาณตรงนี้นะครับทุกคน น่าจะโดนมุมทุกอย่างเนาะ ใช่ พอระยะมันค่อนข้างที่จะกว้างเนาะ งั้นเอาประมาณตรงนี้แล้วกัน นี่ ตรงนี้เลย โอเคทุกคน อัพเลย โอ้โห มันต้องอัพให้ตันจริงอะถึงจะโหดนะครับ ตัว Titan Cinema Man เนาะ ต้องอัพให้ตันจริงๆ นี่ รอก่อน รอก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่ ใกล้ตันแล้ว ใกล้ตันแล้ว อ่า น่าจะตันเลเวลหกนะครับทุกคน Titan Cinema Man เนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเลเวลห้าแล้วนะ แล้วขั้นต่อไปนะครับ ก็จะเลเวลสุดท้ายนั่นเองนะครับทุกคน เลเวลสุดท้ายอ่ะ ดูสิ ตี สามพัน ใช่ป่ะ แล้วก็ระยะ สี่สิบ อีก แล้วก็ cooldown ก็เป็น ศูนย์จุดสอง คือแบบโหดมากเลยนะครับทุกคน Titan Cinema Man เนาะ โหดกว่าตัวอัปเกรด Titan Speaker Man อีกนะ จริงๆ แต่ว่ามันอัพแพงไปนิดนึง ถ้ามันลดอ่ะ ลดแบบอ่าจำนวนการอัปเกรดอะไรประมาณนี้นะ มันจะเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถตีตัวใส่แว่นได้เนี่ย คือแบบโหโหดเลยนะครับทุกคนตัวนี้เนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็อัพตันแล้วนั่นเองนะ แล้วต่อไปนะครับ ผมจะขายตัวนี้ไปด้านหน้าเลยเนาะ ป๋าทุกคน ขายไปด้านหน้าประมาณตรงนี้เลยแล้วกันทุกคน นี่แล้วก็อัปเกรด อุ้ย เกือบตันแล้ว ใกล้ตันแล้ว โอเค ตันเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็รอจนถึง wave ที่ ห้าสิบ นะครับทุกคน สี่ตัวนี้จะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับทุกคน วางแค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะ มาดูกันความสามารถของ mythic นะครับทุกคน สี่ ตัวจะสามารถผ่านโหมด hard ได้หรือเปล่า วางแค่ สี่ ตัวเท่านั้น โอเคครับทุกคน และตอนนี้นะครับ wave ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะครับทุกคน มา มาดูกัน ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวเลยนะครับ สามารถผ่านไปได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถึง wave ที่ ห้าสิบ หรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะถึงนะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะ อำนาจตัวแดงนะครับ วางแค่ สี่ ตัวจะสามารถผ่านได้สบายขนาดนี้นะครับทุกคนดูสิ โอ้โห แค่ตัวอัปเกรด Titan Cameraman แค่ตัวนี้ก็โหดแล้วนะแล้วยังมี Titan Cinemaman แล้วก็อัปเกรด Titan Speakerman อีกนะครับ แบบนี้คือแบบโหดมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีตัวใหม่ตัวนี้มาด้วยนะครับทุกคนดูดิ ดูมันซอยดิ เร็วมากเลย <laughs> ซอยเร็วมากป๊าด ตอนนี้ก็ wave ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับทุกคน ป๊าด จึ๊บ อุ๊ย โดน stun เหรอ โอเค โดน stun แป๊บเดียวนั่นเองนะครับทุกคน ไปเลยไปเลย ตอนนี้ก็ wave ที่ ห้าสิบ แล้วนะสบายแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เนาะ นี่บอสออกมาแล้ว บอส Toilet สามจุดศูนย์ ดูบอส ดูเลือดบอสทุกคน ป๊าด โอ้โห ซอยถี่เกิน ตัว ตัวใหม่กาลิกเนี่ย Cameraman โอ้โห ปึ๊บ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  แล้วก็จบแล้วนั่นเองนะครับทุกคนก็ สี่ ตัวนี้นะครับ วางอย่างละตัวก็ไหวนั่นเองนะครับ ทุกคนในโหมด hard นะ ประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยกับคลิปในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย